สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปชมเทคนิคในการขับนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับจะไป กรุงเทพมหานครนะครับเขาเรียกว่าสระบุรีเลี้ยวซ้ายนะครับนี่เลย นะครับ เทคนิคนะครับตรงนี้จะมีกล้องนะแต่ก่อนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีกล้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ทุกคน ดูนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ ขับแบบยังไงไม่ให้โดนจับ ครับ บางทีใบอาจจะไปถึงบ้านนะครับต้องอยู่เลนนี้นะครับ อยู่ให้ถูกเลนนะครับเอาอยู่เลนขวาสุดแบบนี้ นี่เลย สระบุรีนะครับนี่คือจังหวัดสระบุรีนะครับเลี้ยวซ้าย อยู่ให้ถูกเลนนะครับเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นมันมันจะเป็นทางยูเทิร์นนะแต่จริงๆแล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้เห็นไหม เนี่ยคุณอยู่เลนนี้ มันจะเลี้ยวซ้าย อ่ามันจะเลี้ยวซ้ายเห็นไหมล่ะครับเนี่ยเป็นเส้นทึบนะสองเลน นี่
แล้วจะ
ไม่โดนแน่นอนครับแบบนี้ไม่โดนแน่นอนนู่นกล้องจะอยู่ตรงนู้นเห็นไหม
แล้ว
นู่นนู่นนู่นกล้องอยู่ตรงนู้น
อ่าแสดงว่าคันนู้นโดน
นี่ มัน
<laughs>
ปกติมันจะอยู่ตรงนู้นนะแต่ตอนนี้เราไม่รู้นะครับถ้าถ้าขับมาแบบนี้
เออ
ไม่โดนจับแน่นอนนะครับ
อืม
สวัสดีครับ